สวัสดีพี่น้องทุกคนทุกท่านที่เข้ามารับชมแนวทางจ้าสวัสดีทาง FC ใหม่ FC เก่าด้วยเนาะมาพบกับแนวทางหุ้นนิเคอิจ้า แนวทางหุ้นนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายเป็นแนวทางของวันจันทร์วันที่ 18 เดือน 11 พฤศจิกาจ้า มาพบกับแนวทางของแอดจอยตามเคยจ้าสำหรับผลนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายของวันที่ 15 วันศุกร์ที่ผ่านมาจ้า ก่อนสิไปรับชมแนวทางใหม่ก็เดี๋ยวมาเบิ่งผลแนวทางเก่ากันก่อนเนาะ นิเคอิรอบเช้าจะเด่นไปที่10วิ่งลูดจ้า สำหรับรอบเช้า ผลของรอบเช้า3ตัวบนคือ213ปัง13มาตรงๆจ้า เน้นๆเลย13โอ้ เข้าตัวเน้นเลยตัวนี้ เด่น1วิรุธ1มา2ตัวล่าง4 3โอ้โห3บน3ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ1 3 4 3พลาดไปจากของเรามี03กับ13ล่างเข้ามา4 3จ้ะสำหรับรอบบ่าย6 5วิ่งรูด6 5เด่น6 5วิ่งรูดจ้ะสำหรับผลรอบบ่ายนี่คือ พลาดไปเนาะผลคือ291ของเรามี61เนาะจะเข้ามา91โอ้โหกลับหัวได้อีกเนาะถ้าพี่น้อง FC ท่านใดหยิบจับ61ไปวิ่งแอบไปกลับหัวถือว่าตรงๆเลยเนาะจ้ะ2ตัวล่างก็คือ21พลาดไป สำหรับแนวทาง รอบบ่ายนี่พลาดไปเนาะ แนวทางของเฮาเข่าแค่รอบเช้าเนาะจะสำหรับนิเคอิของวันศุกร์จะ13ตรงๆเน้นๆจะสำหรับรอบบ่ายก็คือ1บน1ล่างกันเลยทีเดียวเนาะ13รอบเช้าคือ13รอบบ่ายคือ2112โอ้โหแนวทางออกแบบ บ่ค่อยได้ไปไสเลยเนาะจะอยู่ ในลักษณะแบบเดิมๆเลยเนาะ สำหรับวันที่18มื้อนี้ตามรุ่นกันต่อจากกับแนวทางนิเคอิเช้าบ่ายปิดไป2วัน สำหรับนิเคอิรอบปกตินอกจากวันเสาร์กับวันอาทิตย์เปิดมาวันจันทร์อาศีมาตามสูตรให้หรือบ่รอรุ่นจ้าจากรายการรับชมไว้เป็นแนวทางนอกจากถ้ามักถ้าชอบอย่างใดก็จังปล่อยตามถ้าบ่มักบ่ชอบคือสามารถปล่อยผ่านได้จ้า คำนวณให้ไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันเนาะผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้า วันนี้ให้ไปที่เด่น2 1วิ่งลูดจะใส่วิ่งใส่ลูดทำมักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้จ้า2 3 2 4 2 9 2 3 2 4 2 9 2 7 5 แนวทางว่านออกวันที่15แนวทางออกเลขแบบตัวเดิมๆซ้ำๆกันเลยเนาะ สายวิ่งสายลูดถ้ามักถ้าชอบนำไปวิ่งไปลูดได้เนาะจะจับคู่2 3 2 4 2 9 2 7แอดจอยขอจับ2 2ให้ละกันจ้ะมื้อนี้ เด่น1วิรุธ1จับคู่1 4 1 3 1 2 1 7ตามด้วย1 1สำหรับเด่นรอบบ่าย4 3วิ่งรูดจ้า จับคู่4 1 4 2 4 9 4 7 4 4โอ้แนวทางของไอ้จอยมื้อนี้คือส่วนใหญ่นี่คือจับแต่เลขเบิ้ลเด้อจ้ะรอบเช้ารอบบ่ายก็รอบเช้าก็คือ2 2 1 1รอบบ่ายมี4 4อีกต่างหาก แนวทางออก เลขแบบ ตัวซ้ำๆตัวคำนวณกับมีแต่ตัวเดิมๆซ้ำๆ3 4 3 2 3 9 3 7 3 1สำหรับ แนวทางของไอ้จอยมื้อนี้ค่อนข้างไปตัวเดิมๆเลยเนาะสำหรับ ตัวเด่นของเฮาเราจะสำหรับตัวประกบคู่ก็ค่อนข้างไปทางเลขเบิ้ลอย่างเดียวเลยช่วงนี้ สำหรับแนวทางหางเสียงของเฮาจ้ะสำหรับรอบบ่ายนี่คือมีเบิ้ล33ด้วยเด้อจ้ะแต่ว่าไอ้จอยบ่ได้จับให้ แค่44พอแนวทางตัวประกบคู่นี่สำหรับสูตรตัวประกบคู่นี่คือ ค่อนข้างไปตัวเดิมๆค่อนข้างไปแต่เลขเบิ้ลอย่างเดียวเลย สำหรับตัวเน้นจะขอเน้นไปที่32 39 42 41ถ้าบ่มักตัวที่จอยประกบคู่ให้ก็นำไปวิ่งไปรูดได้เนาะ แต่ส่วนใหญ่ก็คือวิ่งรูดกันอย่างเดียวเลยนะจ๊ะ11กับ12 23โอ้โหสบายนี่คือแบบ29จ้ะ โอเคจ้ะสำหรับแนวทางนี่คือของเฮามื้อนี้ก็ตามนี้เลยจ้ะมักตัวใดชอบตัวใดมื้อนี้ฝากไปพิจารณาอีกทีหนึ่งละกันเนาะจ้ะจังได้ก็รับชมไว้เป็นแนวทางจะถ้ามักถ้าชอบคอยตามเนาะแนวทางก็มีเข้ามีรูดตั้งแต่ผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆจ้ะมื้อนี้ก็คอยมาปังๆคอยมาเด้งๆละกันจ้าขอบคุณทุกการรับชมจ้ะขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์ขอบคุณทุกๆกำลังใจจ้าฝากเป็นกำลังใจให้กับแอดจอยด้วยจะคนละไลค์คนละแชร์คนละหนึ่งติดตามจ้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีจ้า